ในห้วง2สัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อมวลชนจีนได้ลงข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงความมั่นคงแห่งรัฐของจีน Ministry of State Security หรือ MSS เกี่ยวกับเรื่องการจารกรรม และการจารกรรมที่มีความเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีในหลายประเด็น ได้แก่ เมื่อ 18 กรกฎาคม 2568 หนังสือพิมพ์ Global Times อ้าง MSS เตือนว่าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศ อาจแสวงโอกาสด้วยการชักชวนชาวจีน ให้ลักลอบส่งออก แร่หายาก หรือ Rare Earth ผ่านหลาย ๆ ช่องทาง และหลาย ๆ วิธี เช่น พยายามเชิญชวนอาชญากรชาวจีน ให้ลักลอบส่งออก หรืออาจนำ Rare Earth ไปทำหีบห่อใหม่ เพื่อไม่ให้รู้ว่ามาจากจีน หรือรายงานชื่อสินค้าส่งออกอีกชื่อหนึ่ง เพื่อไม่ให้รู้ว่าเป็น Rare Earth วิธีส่งออกอาจแยกส่งออกทีละน้อย หรือหลบเลี่ยงการส่งออกไปกับพัสดุอื่น ปรับเปลี่ยนเส้นทางส่งออก และส่งออกหลาย ๆ ช่องทาง ส่วนปลายทางอาจใช้ตัวแทน หรือ proxy เมื่อ 21 กรกฎาคม 2568 หนังสือพิมพ์ South China Morning Post อ้าง MSS แจ้งเตือนประชาชน ในการใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศว่าให้มีความระมัดระวังว่ามีโอกาสจะถูกจารกรรมข้อมูลได้ง่าย เมื่อ 22 กรกฎาคม 2568 หนังสือพิมพ์ Global Times อ้าง MSS เช่นกัน ที่ได้แจ้งเตือนประชาชน ให้ระมัดระวังการซื้อของที่ระลึกขณะท่องเที่ยวในต่างประเทศ หรือรับของขวัญ เพราะอาจมีการจารกรรมข้อมูลผ่านอุปกรณ์สอดแนม ขณะที่การซื้อของที่ระลึกอาจมีข้อมูลผิดพลาดเกี่ยวกับจีน เช่น ระบุชื่อประเทศ หรือวาดแผนที่ไม่ถูกต้อง เมื่อ 22 กรกฎาคม 2568 หนังสือพิมพ์ Global Times อ้าง MSS ว่าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศ ใช้หลาย ๆ วิธี ติดตามและสอดแนมในน่านน้ำจีน รวมถึงรวบรวมข่าวกรอง และการจารกรรมทางเทคโนโลยี เช่น ติดตั้งอุปกรณ์ทางเทคนิคเพื่อเก็บข้อมูลอุทกวิทยา การออกคำเตือนของ MSS ให้ประชาชนระแวดระวังอย่างยิ่ง กับการที่จะมีต่างชาติ ใช้ช่องทางเข้ามาจารกรรมข้อมูล น่าจะมีนัยต่อสหรัฐในห้วงที่ความขัดแย้งจีน และสหรัฐเข้มข้นขึ้น
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.